ฝ่ายไอ้เลือด ได้ไปหลองเรียนผู้ใหญ่ ให้ส่งเจ้าหน้าที่มือปราบ มาทำการปราบปรามเสือใหม่ และทางผู้ใหญ่ ได้สั่งให้โชคชัยเดินทางมาทำการปราบ เมื่อผลปรากฏว่า โชคชัยถูกยิงตาย ไอ้เลือด สั่นเป็นเจ้าเข้า วันนั้นทั้งวันทำอะไรไม่ถูก และไม่กล้าโผล่ออกมาจากกรมทหาร เสียงเดินขึ้นบ้านพักมาค่อนข้างสำรวม ทำให้ไอ้เลือดแปลกใจ แอบดูทางหน้าต่างด้วยความหวาดระแวง กลัวจะเป็นไอ้ใหม่ เห็นเป็นบูชิต จึงรีบเปิดประตูออกมารับด้วยความดีใจ เป็นไงตำรวจเขาตามจับไอ้ใหม่ได้เรื่องไหม ไอ้เลือดถาม พร้อมกับลากแขนบูชิต เข้าไปในห้อง เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนสิ บูชิตปัดมือไอ้เลือดอย่างไม่สบอารมณ์นัก พอถอดรองเท้าเรียบร้อยจึงเดินเข้าไปในห้อง พลางถาม ผู้กองไปไหน บ้านเงียบ ไปเยี่ยมเมียที่โคราช ไอ้เลือดตอบ แล้วถามว่า เรื่องไอ้ใหม่ว่ายังไง ตำรวจตามแกะรอยมันได้เรื่องไหม เมื่อเช้าปะทะกันที่ลำชีไอ้ใหม่หลบหนีไปได้ตามเคย ไหนไกลว่ามันถูกยิงบาดเจ็บสาหัสเป็นตายเท่ากันไงล่ะ ไกลบอก คนเขาพูดกันเมื่อเช้าเด็กของฉันมาส่งข่าว ได้ยินแต่ข่าวคนเล่าเหมือนกัน ความจริงเป็นยังไงไม่รู้ เพราะไม่เห็นตัวมันเลย นี่ก็ไปตามหาจนอ่อนใจ ไม่ได้ข่าวเลย มีคนบอกว่ามันกำลังตามหาแก มันจะฆ่าแกให้ได้เสียก่อน จึงจะคิดช่วยลูกช่วยเมีย ทำไมมันจะต้องทำอย่างนั้นด้วยเล่า ไอ้เลือดร้องเสียงแหบแห้ง หน้าซีดขาวเป็นกระดาษ มันแขนแกน่ะสิให้หลายป้ายสีมันทุกอย่าง ต้มไหมฝาจนสุก เสียตัวแล้วยังเสียหลูแกอีก เอาอ่านจดหมายไอ้ใหม่มันดู มันส่งถึงฉันวานนี้ บูชิตหลวงเอาจดหมายจากกระเป๋าเสื้อส่งให้ไอ้เลือด แล้วล้มตัวลงนอนด้วยความเหนื่อยอ่อน พอหัวถึงหมอนไม่ถึงนาที บูชิตก็หลับผล็อย ไอ้เลือดคลี่จดหมายออกอ่านอย่างรวดเร็ว สายตาผ่านข้อความในจดหมายอย่างลนลาน ไอ้เกลอ ข้าตามหาไอ้เลือดแทบพลิกแผ่นดิน ข้าต้องฆ่าไอ้เลือดให้ได้ เอาเลือดหัวไอ้เลือดมาล้างตีนให้ได้ ข้าจึงจะช่วยอีไหมกับลูก ฝากลูกกับเมียข้าด้วย วันไหนข้าเก็บไอ้เลือดสำเร็จ ข้าจะไปปรากฏตัวที่โรงพัก หรือถ้าแกเอาตัวไอ้เลือดเข้าคุกในฐานะกระทำความผิดหลายกระทง หลายคดี ต่างกรรมต่างวาระ ข้าจะปรากฏตัวที่โรงพักให้เองจับ จะได้จบเรื่องกันเสียที อันเอง ไม่ล่มหลอน ไอ้เลือดมองดูลายเซ็นอันแปลกประหลาดอยู่ครู่หนึ่ง จึงร้องเอะอะขึ้น เฮ้ย นี่ไม่ใช่ลายมือไอ้ใหม่นี่หว่าบูชิต ไม่มีเสียงตอบ ไอ้เลือดจึงหันมอง พอเห็นบูชิต หลับกลนคลอกคลอกก็อ้าปากค้าง ไอ้ใหม่ล่มหลอนที่ไหนอีกวะ ไอ้เลือดยกมือเกาถ่ายทอยอย่างหัวเสีย แล้วบ่นพึมพำ เดินงุ่นง่านทุลนทุลาย ตะวันบ่ายคล้อยลอยดวงลงกึ่งฝา แสงแดดยามบ่ายสาดเข้าหน้าต่างบ้านพัก ความหลอนละอุทวีขึ้น แม้จะมีลมผลิวมาเป็นครั้งเป็นคราวก็ตาม บูชิตตื่นขึ้นมาพบไอ้เลือด นั่งจ้องหน้าอยู่ จึงถามเสียงเรียบๆทำไม บอกหน้าฉันเรื่องอะไรจ๊ะ นี่ไม่ใช่ลายมือไอ้ใหม่นี่หว่า ใครเขียนแกล้งเองหรือเปล่า ไม่รู้สิ แต่มันเขียนเหมือนไอ้ใหม่พูดคืนนั้น คืนที่มันบุกเข้าไปเยี่ยมฉันกลางดึก มันบอกถ้าฉันไม่ต้องการให้แกตาย แกต้องจับไอ้เลือดเข้าคุก จับฉันเรื่องอะไรเล่า เรื่องที่มันเคยกล่าวหาแกสมัยโน้นนั่นแหละ หลายคดีหลายกระทง มีพยานหลักฐานก็เอาสิ ฉันไม่ได้บ้าอะไรนี่ บอกฉันก่อนสิ ของเก่าของแกเหล่านั้นแกเอาไปไว้ให้ใครที่ไหน หรือว่าขายให้ชาวต่างประเทศไปแล้ว ข้าไม่รู้เรื่องของเก่าของแกที่ไหนไม่เคยเห็น แล้วเรื่องขโมยแล้วฆ่าคนตาย เรื่องยิงพนักงานป่าไม้ตายล่ะ เรื่องเผาเมืองล่ะ เรื่องขโมยกุดโบราณวัตถุหลายต่อหลายแห่งล่ะ เรื่องจ่ายเงินสินบนให้ใครต่อใครอีกล่ะ แกรับมาสิเรื่องราวมันเป็นมายังไง ข้าไม่รู้เรื่องเว้ยเอ้า ถ้าอย่างนั้นป่วยการพูดกัน เพราะยังไงยังไงไอ้ไม่มันจะสะสางของมันอยู่แล้ว ถ้ามันรู้ว่าแกอยู่ในกองทหาร มันต้องแต่งทหารมาเยี่ยมแกแน่ เฮงซวย พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง ไอ้เลือดเอะอะ มองจ้องหน้าบูชิดอย่างระแวงแคลงใจ เองกับข้าเป็นเพื่อนกัน รักกันหวังดีต่อกัน ไม่เคยที่เราจะปิดบังกัน เงินทองใช้กระเป๋าเดียวกัน ทำไมแกมาว่าข้าเฮงซวยวะ ก็แกอยากให้ไอ้ใหม่ถล่มฉันนี่บา เพื่อนกันมันต้องเข้าใจกันสิ ฉันนะพยายามเข้าใจแกอยู่ตลอดเวลา แต่บอกตรงๆ ตั้งแต่แกมาอยู่บ้านเกิดเมืองนอนของแก เลือดเอ๋ยแกเปลี่ยนแปลงไปคนละคนทีเดียว แกไม่มีความเป็นเพื่อนให้เพื่อนของแกเลย แกมีอย่างเดียว เล่นละครยันเต แกก็เหมือนกัน หมู่นี้แกเข้าข้างไอ้ใหม่ เจ้านายแกเขารู้แล้วแกเป็นคนยังไง เออ แกว่าข้าเป็นคนยังไงวะ บูชิดยิ้มยิงยิง มองหน้าไอ้เลือดด้วยความรู้สึกดูหมิ่น แหย่ อ่อนหัด ไม่มีความเด็ดขาด แล้วก็ ไม่กล้าสู้ อ๋อ แกเข้าใจข้าอย่างนี้เพราะข้าไม่เป็นเครื่องมือให้แกใช่ไหม เกิดคิดมากไปเอง ฉันต้องการให้แกทำหน้าที่ของตัวเองเท่านั้น เอาละ ขอบใจมากที่ให้สติปัญญา แต่ว่าที่ข้ามาวันนี้ นอกจากจะเอาจดหมายมาให้แกอ่าน ยังมีข่าวจะบอกด้วย เป็นข่าวไม่ค่อยดีสำหรับตัวแกโดยเฉพาะ บูชิดเดินออกจากห้องไปสวมรองเท้า ไอ้เลือดถลันตาม ถามเสียงรัว เรื่องอะไรหึ บอกเรื่องอะไร ไอ้ไม่ รู้ที่อยู่ของแกแล้ว ไอ้เลือดสะดุ้งสุดตัว ตาเหลือก อ้าปากขัง บูชิดไม่สนใจกิริยาของไอ้เลือด เขาเดินลงบันไดไปอย่างไม่แยแส เดี๋ยว พูดกันให้รู้เรื่องก่อน แกบอกไอ้ไม่ว่าข้าอยู่ที่นี่หรือ ไอ้เลือดวิ่งลงบันไดตามยุดข้อมือไว้ แกมองคนอื่นเลวไปหมด ตัวแกเองดีคนเดียว ถ้าข้าบอก ป่านนี้แกจะมีแผ่นดินอยู่หรือ ข้ากลัวไอ้ไม่จะแอบเอามีดมาเสียบอก จึงรีบมาบอกเสียก่อน จะรีบไปอยู่ที่ไหนก็ให้รีบไปเสีย อย่าอยู่ที่นี่จะตายเปล่า บูชิต พูดเสียงเกลียม จบ จะก้าวเดินต่อไปอีก แต่ไอ้เลือดยึดแขนเสื้อไว้แล้วถาม ไอ้ไม่มันรู้ได้ยังไง ใครเป็นคนบอกมัน เอ๊สงสัยจริง ไอ้นั่นข้าไม่รู้ แต่เมื่อเช้านี่แหละมีคนได้ยินมันพูดกับลูกน้องมันว่าแกมาหลบอยู่ในกองทหาร มันกำลังให้คนมาสืบหาบ้านพัก จึงรีบมาบอก ข้าไปละ จะรีบไป เพราะมีนัด นี่ จะเลยเวลานัดอยู่แล้ว เขาชี้ที่นาฬิกาข้อมือ ก่อนจะเดินตัวปลิวมุ่งสู่ถนนใหญ่ โดยไม่เหลียวหลัง บูชิดยิ้มเมื่อพ้นเขตทหารแล้ว ข้ามถนนไปเดินทอดน่องสู่ห้วยเสนง ซึ่งถูกคนมือบอนเปลี่ยนชื่อเสียใหม่ว่าห้วยเสน่ห์ เป็นการฆ่าเวลา และครุ่นคิดบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเสือใหม่กับไอ้เลือด เสือหลายอย่างไอ้ใหม่เป็นอันตรายสำหรับคนอย่างไอ้เลือด แต่คนอย่างไอ้เลือดเป็นอันตรายสำหรับประชาชนผู้หาเช้ากินค่ำเหลือเกิน ถ้าจะเปรียบ ไอ้เสือใหม่เหมือนงูเห่า ส่วนไอ้เลือด เหมือนแขกออกเงินกู้กินดอกเบี้ย ความหลายกาจของสัตว์เลื้อยคลานกับแขกรีดดอกเบี้ยนั้น มีคนพูดกันว่า ถ้าพบแขกกับงูเห่า ต้องฆ่าแขกก่อน ไอ้เลือดไม่เคยสำนึกในเรื่องนี้ มันพูดเสมอเมื่อชาวบ้านอยากกู้หนี้ยืมสิน ก็ต้องให้ผลประโยชน์เจ้าของเงินตามที่ตกลงกัน ใครไม่ชดใช้ทดแทนตามสัญญา จำเป็นต้องริบเอาสิ่งที่ประกันเงินกู้ตามสัญญา แล้วมาว่าไม่เป็นธรรมได้ยังไง คนหน้าเลือดอย่างไอ้เลือดไม่เคยยอมรับ ว่าได้ทำสัญญาแบบอำพราง แต่ลงชื่อไม่กรอกข้อความหรือจำนวนเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างทำกันต่อหน้าทั้งสิ้น ไอ้เลือดจึงไม่เคยแพ้ แม้แต่พ่อแม่ของเสือใหม่ กับพ่อแม่ของไอ้เลือด เป็นการสืบมรดกในทางขูดรีดแท้ๆเมื่อเป็นเช่นนี้ บูชิตจึงคิดว่าไล่ไอ้เลือดออกมาให้งูเห่ามันกัดแขกดีกว่า อย่าให้คนอื่นเขารับกรรมแทนต่อไปอีกเลย เสียงแตรรถดังขึ้นทางเบื้องหลัง บูชิตยังไม่ทันหันมอง เจ้ารถคันนั้นโฉบเข้าจอดบนไหล่ถนน เบื้องหน้าเขาเดินอยู่ห่างไม่ถึงสองบา ประตูคู่กับคนขับ เปิดรออยู่ เขาก้าวขึ้นไปนั่งพร้อมกระดึงประตูปิด ทำไมมาเดินอยู่ที่นี่ล่ะครับท่านสารวัตร โชเฟอร์ถาม มาหาเพื่อนในกองทหาร ไอ้เลือดใช่ไหมครับ แกหลูมากเกินไปเสียแล้วไอ้จ่า งั้น จะไปไหน ห้วยเสนง ไปโรงพัก จะไปเยี่ยมไหมฝาสักครู่ โชเฟอร์เลี้ยวรถกลับทันที เพราะถนนกำลังว่างโล่งไปตลอดจนถึงในเมือง พบเสือใหม่ไหมครับ โชเฟอร์ถามอีก ไม่พบ ผมสงสัยจริงๆ ทำไมท่านสารวัตรไล่ตำรวจพวกนั้นกลับ ไม่ไล่ยังไงแต่ละคนสมโงะสมงมอีบัดอีโลย เป็นพันอย่างนั้น ต่อให้หลอยทั้งหลอยไอ้ไม่เขียวสบายมาก ไม่ใช่กลัวตำรวจจะฆ่าไอ้ไม่หรอครับ ไอ้จา แกไปเอาความคิดชั่วๆนี่มาจากไหนวะ คิดเอาเองสิครับ เท่าที่ผมสังเกตมาสองหนเกิดความรู้สึกว่า ท่านสารวัตรรักเสือใหม่มาก ไอ้จ่าบ้า พูดหมาหมาใกล้เขาได้ยินเดี๋ยวจะคิดว่าไม่จริง โชเฟอร์กำมะลอหัวเราะเอิกอาก ขณะเลี้ยวขวา เมื่อรถผ่านวัดจุมพล และลดความเร็วลง เพราะถนนโขงตามแนวคูเมืองเก่า ซึ่งถูกทำลายด้วยความโง่เขลาเบาปัญญาไปเป็นจำนวนมาก เมืองสุรินทร์มีกำแพงเมืองสองชั้น บ่งบอกถึงความสำคัญในอดีต หลักฐานทางประวัติศาสตร์น่าจะได้รับการดูแลรักษาให้คงสภาพเดิมอยู่ เพื่อดำรงความเก่าแก่ไว้ให้อนุชนคนไทยได้เห็น กลับทำลายด้วยการเอากำแพงเมืองถมถนน เป็นการมองข้ามคุณค่าทางประวัติศาสตร์อย่างน่าเสียดาย บูชิดมองดู แล้วทอดถอนใจ เขาไม่มีโอกาสจะคิดอะไรอีก เนื่องจากรถวิ่งผ่านคุณไปแล้ว แล้วก็เลี้ยวเข้าโรงพัก โรงพักหัวเมืองไม่ว่าที่ไหน มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเฝ้าอยู่สองสามคน และก็ล้วนเป็นผู้หมู่ อย่างดีก็แค่จา นั่งตัวหอหอ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยย่นรอยตีนกา โดยเฉพาะวันหยุด จ่าแก่ๆนี่แหละ มักจะอยู่โยง บูชิดก้าวขึ้นโรงพัก พร้อมกับทักทายด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม เหตุการณ์ปกติเหรอครับปู ท่านจ่าชลายิ้มอย่างโหยหวน กระแอมกระไอไล่เสลดก่อน แล้วจึงตอบ กลับ ผู้โกงไม่อยู่ ผู้กิงกับไม่อยู่ จ่าโกงโหลยอยู่คนเลียว บ้างมวงสิบายลี เฮ้อ บูชิดหัวเราะชอบใจ ดึงบุหรี่ออกจากซอง แล้วยื่นให้ลุงจ่ามวนหนึ่งก่อน ตัวเองจึงหยิบใส่ปากคาบไว้ จุดบุหรี่ให้จ่า แล้วจุดให้ตัวเอง อัดควันแรงๆ พ่นควันออกจากปากกลุ่มใหญ่ และจึงถาม สองแม่ลูกนั่นเป็นไงมั่ง ใครเอาอาหารมาให้หรือเปล่า คุณอุสาเอามาครับ ลุงจ่าตอบ ผมจะเข้าไปคุยสักสองสามนาทีนะ สามชั่วโมงก็ได้ครับนั่งเหงาอยู่ในห้องขังเห็นแล้วสงสาร สอบสวนหรือยังละลุง ยังครับ คนจับเกิดตายเสียอย่างนี้ยิ่งแย่ใหญ่ไม่มีใครรู้เรื่อง อ้าว สารวัตรโชคชัยไม่ได้ให้ลงประจำวันไหวหรอกหรือ ลงครับแต่ว่าไม่มีรายละเอียดอะไร เพียงกล่าวหาว่าข้าพนักงานเจ้าหน้าที่บางคน ร่วมมือกับเสือใบปล้นฆ่าหลายราย เป็นเพียงกล่าวหาอย่างเลื่อนลอยไม่มีพยานอะไรเลยนี่ครับ ดูเหมือนผู้กำกับจะมอบเรื่องนี้ให้ท่านสารวัตรทำต่อ มอบให้ผมหรือลุงจา เห็นว่างั้นครับ ผมบอกแล้ว ผมไม่มีฝีมือในเรื่องนี้ ขอวางมือและขอกลับ ไม่มีใครยอมให้กลับ จะให้ผมทำยังไงเหรอลุง ต้องปรึกษาผู้กิงกับสิครับ บูจิตพยักหน้าเงกๆแล้วเดินเลยเข้าไปทางห้องขัง กลิ่นยั่วอาเจียนโชยตามลมออกมากระทบจมูกของบูชิตก่อนอื่นใดหมด กลิ่นส้วมกลิ่นปัสสาวะ และคนกลิ่นสาบสางสารพัดสิ่งโสโครกนั่นเอง มีอยู่ในห้องขังอย่างพร้อมสับ นี่แหละคือนรกของชีวิต บูชิตนึกในใจ แล้วสิ่งที่เขานึกด้วยความระทึกใจ คือทารกแรกเกิด ลูกของไหมฟ้า ลูกน้อยของไหมฟ้าจะทนทานต่อภาวะชนิดนี้ได้อย่างไร บรรยากาศชนิดนี้มิใช่หรือ ที่เพาะอาชญากร บรรยากาศชนิดนี้แหละ มันกำซาบเข้าไปในสายเลือด และถ้าเด็ก ต้องไปเติบโตในคุก พี่น้องเอ๋ย อย่าบอกใครเชียว ไอ้หนูตัวน้อยๆคนนี้จะต้องเก่งกว่าพ่อของมันอย่างแน่นอน เก่งในทางทำลาย บูชิดนึก แล้วหายใจขัดอย่างไงพี่กล และความคิดของเขาเลือนหายไป เมื่อเขาไปยืนเกาะลูกกรง มองล่างสองแม่ลูกบนเสื่อเก่าๆไหมฝานอนหนุนแขนตะแคงตัวให้ลูกกินนม เด็กน้อยหลับปุ๋ยในอ้อมแขนประคองของแม่ ปากดูดนมดุบๆแล้วหยุดนิ่ง ริมฝีปากค่อยๆเลื่อนหลุดจากหัวนมแม่ ทั้งแม่ทั้งลูกหลับสนิท ไหมฝาเลยนอนเปิดนมข้างที่ลูกกินอยู่อย่างนั้น ไหมฝา ใช้ผ้าเช็ดตัว รองล่างลูกน้อย ซึ่งมีผ้ายางรองบนเสื่ออีกชั้นหนึ่ง ถุงมือกันเล็บขีดข่วน และเสื้อเด็กเปลี่ยนสีไปมาก มันเก่าจนไม่น่าเชื่อ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งของที่เขาซื้อให้ทั้งนั้น บูชิดเดินผ่อนฝีเท้าให้เบาแสนเบา ค่อยๆย่องกลับออกมา เป็นไงครับ ไม่ได้ยินพูดคุยกันเลย ลุงจ่าถาม หลับทั้งแม่ทั้งลูก บูชิดตอบ เมื่อคืนรู้สึกลูกจะกวนครับ คงง่วงนอนจนหลับผล็อยไปกระมัง จะให้ปลุกไหมครับ ลุงจ่าคาดคะเน แล้วถาม ไม่ต้องไม่ต้อง ปล่อยให้นอนตามสบาย เดี๋ยวจะมาใหม่ ไปหาอะไรรองท้องสักครู่ ลุงจ่าจะกินอะไรล่ะ ผมจะเอามาฝาก น้ำขวดสักขวดไหม แน่นอน ต้องไม่ใช่น้ำขวดธรรมดา ต้องมียาดองของเมาปะปนมาด้วย เป็นยาดำแทรกอยู่ตามธรรมเนียม ไม่รับครับ วานซืนผู้กองจับได้ คาดโทษว่าถ้าขืนประพฤติอีก จะขังคนแก่เอาบุญ ผมว่าอย่าดีกว่า เดี๋ยวผู้กองมาเห็นจะได้บุญไปซะจริงๆ บูชิดหัวเราะเดินลงบันไดไป พร้อมกับบอกว่า ออกเวรเดี๋ยวตามไปที่ห้องอาหารอุตสานะลุง ผมจะไปกินรออยู่ที่นั่น ลุงจ่ารับคำหรือเปล่าบูชิดไม่ได้สนใจนัก เขาเดินตรงไปที่รถ ซึ่งจอดอยู่ ก้าวขึ้นไปนั่ง พร้อมกับออกคำสั่ง ไปห้องอาหารอุตสา ผมไม่ต้องร่วมวงด้วยนะครับ โชเฟอร์ว่า ทำไมล่ะ บูชิดถาม ผมนัดแฟนไว้จะพาไปดูหนังรอบค่ำ แล้วเลยพากลับที่พัก ที่พักใคร แฟนผมสิครับ ข้าไม่เชื่อ แกต้องพาเข้าบังกะโลแง่แง่ เดี๋ยวท่านสารวัตรเดือดร้อนอะไรขอรับ ข้าขี้เกียจรำคาญเดี๋ยวเมียแกจะมาโอดกาเบากับข้าอีก ไปเมืองไหนมีเมียเมืองนั้น ไอ้คนจังไร แทนที่โชเฟอร์กำมะลอจะโกรธ กลับหัวเราะกาก รถวิ่งจากโรงพักไปห้องอาหารอุสา ไม่ถึงห้านาที บูชิตก็ก้าวเข้าไปนั่งในหลานเรียบร้อย และเจ้าโชเฟอร์หลายใจ พายานคู่ชีพหายไปทางสถานีรถไฟ อุสาเทวีสั่งเด็กให้ยกเครื่องดื่มมาตั้งเรียบร้อย จึงพาตัวเองมาหา และถามข่าวคราวเสือใหม่เป็นอันดับแรก ได้ข่าวไหมคะ เสือใหม่เหรอครับ เขาถาม แล้วสั่นศีรษะปฏิเสธ แล้วกล่าวต่อไปว่า ไม่ได้วี่แววเลย เมื่อกี้ไปเยี่ยมไหมฝากับลูก กำลังหลับทั้งคู่ แล้วตำรวจเขาจะทำยังไงคะ ขังตัวไว้อีกอย่างนั้นหรือ คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ ถามใครไม่มีใครรู้เรื่องเลย เมื่อตอนเที่ยงอุตส่าห์ไปเยี่ยมแต่เขาไม่ยอมให้เยี่ยมจึงฝากของกินไว้ เอาอะไรไปเยี่ยม ผลไม้ค่ะ ซื้อไปสองถุง ไม่รู้ถึงปากไหมฝาหรือเปล่า เอไม่ทราบเหมือนกันแฮะ กะว่ากลับจากหลานนี้จะไปคุยสักนิด ช่วยให้ประกันตัวออกมาก่อนไม่ดีเหรอคะ ดีแน่แต่เขาไม่ยอมให้ประกันนะสิ แค่จะเยี่ยมอย่างเยี่ยมไม่ได้แล้ว ไหมฝาน่ะพอทนหรอกค่ะ แต่เด็กน่ะสิจะเป็นยังไงมั่งไม่รู้ มีรอยยุงหรือเลือดไม่รู้กัดเป็นตุ่มตามมือตามขา แดงไปหมดทั้งตัว สงสารจังเลย จะใช้ยาอะไรทาดีล่ะ ให้ใครไปซื้อมาให้หน่อย อีกสักชั่วโมงผมจะกลับไปเยี่ยมอีก อุสาเทวี บอกเด็กให้ไปซื้อยามาตามหลาน ไม่นานเด็กก็กลับมา ส่งยาสำหรับทาแก้ยุงหรือมดกัดเป็นผื่นคันให้ และหลังจากนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมง บูจิตก็กลับมา พร้อมข้าวมันไก่หนึ่งห่อสำหรับไหมฝา ความมืด กำลังโรยตัวลงมา ลุงจ่าคนเดิมยังอยู่ บูชิตทักทาย แล้วเดินไปหาไหมฝา ซึ่งนั่งอยู่ในความมืด ผมซื้อข้าวมันไก่มาฝาก บูชิตส่งห่อข้าวให้หญิงสาว ซึ่งยืนเกาะลูกกรงอยู่ก่อนแล้ว และนี่ยาทาแก้มดหรือยุงกัด อุตสาฝากมาให้ ไหมฝากล่าวคำขอบคุณ แล้วถามเบาๆ ได้ยินตำรวจเขาพูด ตำรวจที่จับดิฉันถูกเสือใหม่ยิงตายและเสือใหม่ถูกยิงบาดเจ็บ กำลังถูกหลอม เป็นความจริงหรือเปล่าคะ ยังไม่รู้เหมือนกัน หาตัวเสือใหม่ไม่พบ ได้ยินแต่คนเขาพูดกัน เสือใหม่ประกาศจะยกกำลังคนกำลังช้างเข้าบุกคุกหรือโรงพัก เพื่อแย่งเอาตัวคุณไหมกับลูก บูชิดตอบโดยไม่บอกความจริง คุณบูชิดต้องบอกเขานะอย่าให้เขาทำอย่างนั้น ขืนยกมาเวลานี้เสือใหม่จะเคราะห์หลาย แล้วเสือใหม่อยู่ที่ไหนผมจะได้ไปบอกเขาให้ คุณบูชิดต้องรู้ บอกเขาเวลานี้ตำรวจเตรียมพร้อมคอยรับมือเสือใหม่เต็มอัตรา เสือใหม่ขืนมา ลูกเขาจะกำพร้าพ่อ เสียงเด็กหลองอ้ออ้อแอ้แอ้ ไหมฝารีบผละจากลูกกรงไปดูลูก พูดเหมือนบน ทั้งเลือดทั้งยุงชุ่มเหลือเกิน ส้วมก็เหม็นลากจะแดก คุณบูชิดกรุณาให้เขามาทำความสะอาดให้จะได้ไหมคะ ดิฉันกับลูกจะแย่อยู่แล้ว จบตอนที่เจ็ดสิบห้าแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ